สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโหลดรถในเกม minecraft แบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ minecraft ของแท้นะ โอเคนะ เราสอนโหลดกันเลยไป เอ้ย เดี๋ยวพาไปโหลด ก่อนอื่นเราต้องมีแอปอันนี้ก่อนนะ นี่ โอเคนะครับ ต้องมีแอปอันนี้ก่อนนะ ต่อไปก็ กดเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับ กดเข้าไปที่คานะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค หรือจะพิมพ์แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์แบบนี้ก็ได้นะ โอเคนะครับ จะเอารถอะไรก็เอาเลยครับ ส่วนผมเอารถคันนี้นะครับ ถ้าจะโหลดตามผมก็โหลดเลยนะ นี่ผมเอารถคันนี้ โอเค บ๊ายบายไปละ